ผมจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขอยู่ในโลกของทางโลก แล้วแล้วดำรงอยู่กับธรรมะไปได้ด้วยอย่างประสบความสำเร็จทั้งด้วยงานบางทีมันก็ต้องมีกิเลสมีความโลภมีความอยากจะขยายกำไรอยากจะอะไรเหล่านี้เราจะสมดุลมันด้วยอะไรครับ
จริงๆแล้วสุขไม่มีอยู่จริง
สุขไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริงมีแต่ทุกข์มากทุกข์น้อยแล้วก็ทุกข์ไม่มี
อ่า
ทุกข์มากแล้วก็ทุกข์น้อยแล้วก็ทุกข์ไม่มีแต่ไม่ใช่สุข
ครับ
ตามธรรมแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วนี่กลับเป็นแบบใหม่นะที่ผมผมผมไม่เคยได้ยินแบบนี้
แต่ว่าโดยบัญญัติสมมุติชาวโลกเรายืมคำว่าสุขเนี่ยเอาไปใช้และหลายคนก็เลยแสวงหาความสุขต้องการความสุข
ครับ
แล้วมันเป็นการแสวงหาการต้องการสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงหลายคนจึงไม่พบเหมือนวิ่งไล่จับเงาบางคนชีวิตทั้งชีวิตไล่ล่าหาความสุขก็เลยไม่เจอคิดว่าเรียนจบป.ตรีจะมีความสุขจบจริงๆแล้วมีความสุขไหมเอ๊ะป.โทหรือจะมีความสุขป.โทก็ไม่สุขหรือต้องด็อกเตอร์หรือจะมีความสุขเออหรือต้องมีสามีต้องมีภรรยาเอาสุขอยู่
อ่า ไล่ไปเรื่อยๆจนแก่ยังไม่เจอเลย
เพราะมันเป็นการแสวงหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงยังไงมันก็ไม่เจอไม่เติมเต็มเพียงแต่ว่านะ ทุกข์มากทุกข์น้อยแล้วก็ทุกข์ดับไปทุกข์ไม่มีพอทุกข์ไม่มีท่านเรียกศัพท์ใหม่ว่าภาวะสันติไม่ได้ใช้คำว่าความสุข
ครับ
นะใจเนี่ยมันสันติเพราะปราศจากตัณหาความดิ้นรนทางใจสรุปถ้าชาวโลกของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือในการทำกิจการงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ
ถ้าจะไม่ให้มีทุกข์มาก ให้มีทุกข์น้อยจนสุดท้ายไม่มีทุกข์เนี่ยก็ต้องทำกรรมฐานไปในระหว่างที่ทำงานนั่นแหละ แทรกเข้าไปกรรมฐานเป็นการคลี่คลายกระจายอารมณ์เช่นดูลมหายใจ เราทำงานทำการไปเนี่ยเราก็ต้องหายใจอยู่แล้วแต่บางทีเราลืมลมนะ หลายคนทำงานจนลืมลมลืมหายใจไงพอลืมหายใจปุ๊บพอลืมลมลืมดูลมอารมณ์ก็เลยขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
การดูลมเป็นการปรับสมดุลไม่ให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลมอารมณ์จะคงที่เช่นอารมณ์เป็นกลางๆ
ครับ
อุเบกขาหรือบางทีก็มีโสมนัส แต่ถ้าไม่ดูลมเลยอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงฉะนั้นถ้าใจวอกแวกไม่สบอารมณ์ดูลมสิ
ไม่จำเป็นว่าต้องตั้งเป็นว่าก่อนนอนฉันจะทำเหมือนสวดมนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะตอนไหนก็ได้ตลอด
ไม่ ไม่มีเวลาทำดีกว่า คือทำแบบไม่มีเวลา
ทำแบบไม่มีเวลา
เพราะหลายคนชอบบอกว่าโยมไม่มีเวลาปฏิบัตินั่นน่ะถูกแล้ว ทำไมปฏิบัติต้องมีเวลาด้วยเหรอ
อ๋อ
เอาใช่ไหมโยมไม่มีเวลาปฏิบัติเออดีมากเลยถูกแล้วแหละทำไมปฏิบัติต้องมีเวลาด้วยต้องเช้าเหรอสายเหรอบ่ายเหรอก่อนนอนก่อนอาหารเหรอเย็นเหรอทำไมต้องมีเวลาด้วยไม่มีไม่มีเวลาปฏิบัติสาธุเลยมาบอกสาธุไม่มีเวลาปฏิบัตินะดีมากเลย
ฮะ ไม่ต้องมีอะไรเลย ครับ
เยี่ยมเลย
คือปฏิบัติตอนไหนก็ได้
ตอนไหนก็ได้
ครับ
กราบเรียนพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์รู้ไหมครับ ว่าธรรมะที่พระอาจารย์สอนน่ะคือธรรมะของอัตตา ธรรมะของอีโก้ อีโก้มันไม่ใช่ชีวิตของพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์รู้ไหม พระอาจารย์คือจิตวิญญาณ สิ่งที่อาจารย์สอนน่ะ สอนบอกว่าชีวิตนี่ไม่มีความสุขหรอก มันจะมีแต่ความทุกข์ โถ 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 เพราะชีวิตอีโก้มันมีแต่ความทุกข์จริงๆ เพราะที่นี่มันคือนรก มันอยู่กับความทุกข์ มันจมอยู่กับความทุกข์ อีโก้มันไม่สามารถมีความสุขได้ มันจึงสอนคุณให้เอ่อคุ้นชิน ให้พอใจ ให้ยินดีอยู่กับความทุกข์ ชีวิตคุณก็เลยวนเวียนอยู่กับความทุกข์ ทุกข์ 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 ไม่ได้เจอสุขสักที เพราะชีวิตของอีโก้มันอยู่กับความทุกข์ มันอยู่กับความทุกข์ ไม่ว่าคุณจะไขว่คว้าหาความสุข ยังไง เอ่อ ทำงานได้เงิน เอ่อ มีรถ มีบ้าน มีครอบครัวที่อบอุ่น เอ่อ มีแฟน มีลูก ดีขนาดไหน ชีวิตคุณก็ยังทุกข์ ทุกข์ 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 เพราะมันเป็นชีวิตของอีโก้ เป็นชีวิตของอัตตา มันไม่ใช่ชีวิตของคุณ คุณรู้ไหมพระอาจารย์ คุณไขว่คว้าหาความสุขอย่างนั้นน่ะ มันไม่เจอ เพราะมันไม่ใช่ชีวิตของคุณ มันเป็นชีวิตของอีโก้ คุณก็จะสุขปลอมๆ สุขลวงๆ แถมคุณมาสอนอีกว่ามันไม่เจอหรอกสุข มันมีแต่ความทุกข์ มันก็ใช่สิ เพราะมันไม่ใช่ชีวิตของคุณ มันเป็นชีวิตของอีโก้ ชีวิตของคุณคือจิตวิญญาณ คุณมาสอนให้คนต้องทำกรรมฐานในขณะที่ทำงาน เออ อย่า เออ เคลื่อนไหวไปตามอารมณ์ อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลง ก็สะกดมันให้อยู่ตรงกลาง อีควาย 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 อีโก้มันจะสอนอย่างนี้ คือให้มีอารมณ์หยุดนิ่ง เหมือนผีตายซาก เหมือนผีตายซาก เพราะอีโก้มันเป็นผี เมื่อคุณมีชีวิตเหมือนผีตายซาก คุณก็จะไม่มีชีวิตของคุณ คือไม่ได้มีชีวิตจิตวิญญาณของคุณ คุณก็จะมีชีวิตของผี อารมณ์ของผีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แน่นิ่ง เฉยเมย หยุดนิ่ง ปล่อยวาง ไม่สนใจ ไม่ยีระ มันนิ่งอย่างนี้ มันพยายามทำอารมณ์ให้นิ่ง มันไม่รู้ว่าชีวิตของมันคือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคือความรู้สึกและอารมณ์ มึงมีชีวิตอยู่ได้อะ มึงจะต้องมีความรู้สึกและอารมณ์ มึงจะต้องเอ่อ มีชีวิตไปตามอารมณ์ของมึง จะโกรธ จะทุกข์ จะสุข จะอารมณ์ขึ้น จะอารมณ์ลง มึงก็มีชีวิตไปตามอารมณ์สิ นี่แหละคือชีวิตของมึง คือชีวิตของจิตวิญญาณ ถ้ามึงนับถือ เอ่อ ธรรมะของพระพุทธศาสนาอย่างนี้นะครับ มันเป็นธรรมะของอีโก้ มันเป็นชีวิตของอัตตา มึงก็จะมีชีวิตอัตตา ซึ่งไม่ใช่ชีวิตของมึง อัตตามันมาอยู่ในตัวมึงตอนที่มึงเกิด เอ่อ เป็นมนุษย์ แต่ความจริงแล้วอ่ะ มึงเป็นจิตวิญญาณ เอ่อ มึงเป็นวิญญาณ มึงอยู่ในร่างมนุษย์ อันนี้คือตัวมึง ตัวมึง มึงมาเกิดอยู่ในร่างมนุษย์ปุ๊บเนี่ย มึงมีร่างกายมนุษย์แล้วเอ่อมนุษย์เนี่ยมันจะถูกครอบไปด้วยความคิดความคิดจะทำให้มึงมีตัวตนคืออีโก้ ไม่ว่ามึงจะมีชีวิตยังไงนะ เอ่อชีวิตมนุษย์เนี่ยมึงมีชีวิตอยู่กับตัวตนอีโก้ซึ่งไม่ใช่ตัวตนของมึงคือจิตวิญญาณไม่ใช่เอ่อตัวตนเอ่อภายในอันนี้ มึงมีชีวิตอยู่บนตัวตนอีโก้ความสุขที่มึงจะลิ้มรสที่มึงจะสัมผัสได้อะมันเป็นความสุขรวมๆของอีโก้มันไม่ใช่ความสุขของจิตวิญญาณมึงมันไม่ใช่ตัวตนมึงอีโก้นี่มันคือตัวตนปลอม เอ่อ ส่วนจิตวิญญาณและวิญญาณเนี่ยคือตัวตนที่แท้จริงของมึงการที่มึงจะมีชีวิตมีความสุขได้มึงต้องมีชีวิตของจิตวิญญาณให้ได้คือมีชีวิตของตัวมึงให้ได้เหี้ยมึงจะต้องฆ่าอีโก้เอาตัวตนอีโก้นี่ออกไปแล้วใช้ชีวิตของจิตวิญญาณมึงมึงถึงจะเจอความสุขที่แท้จริง ยิ่งถ้ามึงเอ่อมีธรรมะของพระพุทธศาสนานะมึงจะไม่มีวันมีความสุขในชีวิตเลยเพราะว่ามันเป็นธรรมะของอีโก้ มันสะกดจิตมึงผ่านความคิดอย่างให้มึงกรรมฐานเนี่ยให้มึงกำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยมึงอยู่ลมกับมึงอยู่กับลมหายใจอ่ะอีควายมึงไม่ได้อยู่กับความรู้สึกตัวคือไม่ได้อยู่กับความรู้สึกในอารมณ์ของมึงมึงเอาความคิดมึงไปจดจ่ออยู่กับอารมณ์เอ้ยมึงเอาความคิดมึงไปจดจ่ออยู่กับลมหายใจเนี่ยแหละมันสะกดจิตมึงให้มึงไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกให้มึงกลายเป็นผีตายซากอย่างนี้ เฮ้ย กูเลยเบื่อความโง่ของพระที่ออกมาสอน มนุษย์หน้าโง่อย่างเงี้ย มึงต้องรู้ตัวเองได้แล้วว่ามึงเป็นมนุษย์แต่มึงไม่ใช่มนุษย์มึงคือวิญญาณในร่างมนุษย์มึงมีจิตวิญญาณมึงเป็นจิตวิญญาณ ถ้ามึงมีธรรมะของมนุษย์หรือของศาสนาพุทธเนี่ย มึงจะมีชีวิตไปตามอีโก้ซึ่งไม่ใช่ชีวิตของมึงชีวิตของมึงคือจิตวิญญาณมึงต้องฆ่าอีโก้ในตัวมึงออกไปและมึงจะต้องใช้ชีวิตจิตวิญญาณของมึงให้ได้มึงถึงจะมีความสุขได้กูบอกเลยว่าชีวิตนี้นะมึงมีความสุขไม่ใช่มีแต่ความทุกข์อีควายมึงเกิดมาเพื่อมีความสุขมึงจะมีความสุขได้มึง จะต้องมีชีวิตของมึงที่แท้จริงให้ได้คือชีวิตของจิตวิญญาณให้ได้ถ้ามึงชีวิตของอีโก้มึงก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์จมอยู่ในความทุกข์อย่างนี้ต่อไปอีโง่อีโง่อีโง่ คุณจะเชื่อผมหรือไม่ก็แล้วแต่คุณแต่ความรู้ของผมเนี่ยเป็นความรู้จิตวิญญาณไม่ใช่ความรู้ของศาสนาความรู้ของศาสนามันทำให้มึงเอ่อเหมือนกับอยู่ในอ่างปลาเล็กๆแคบๆเหมือนกับอยู่ในกะลาส่วนความรู้จิตวิญญาณนะมันเป็นความรู้ในมหาสมุทรมันเป็นความรู้ของชีวิตจริงมันอยู่นอกกะลานอกอ่างปลา คุณจะเลือกความรู้อะไรก็คืออยู่กับระดับสติสัมปชัญญะของคุณจะอยู่จะงมโคลนอยู่กับศาสนาหรือจะมาให้ถึงจิตวิญญาณก็แล้วแต่คุณชีวิตนี้มันมีความสุขไม่ใช่มีความทุกข์จะบอกให้